อ่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง อ่ะ กลับมาพ้อกันกับช่างหน่อยช่างแต่งคือเก่า มื้อนี้จะพาพี่น้องมา DIY เฮ็ดชั้นวางของสองชั้นพี่น้อง ปูกระเบื้องจากไม้พาเลซคือเก่าพี่น้อง นี่เฮาตัดมา 50 เซน 4 ท่อน แล้วก็ 34 เซนอีก 4 ท่อนพี่น้อง มา บ่ต้องเว้าหลายห่าง มาลุยกันเลย ก่อนอื่นก็จะตอกโครงกันพี่น้อง ไม้นี่ค่อนข้างจะแตกง่ายพี่น้อง ถ้าให้ดี สว่านเจาะนำก่อนก็จะดีพี่น้อง
ตอกเป็นกรอบ ปึ๊บ ปึ๊บ ขึ้นมาปึ๊บ
เฮาก็จะตอกเป็นลักษณะนี้สองอัน มาตอกอีกปุ๊บ
ลงไป ปึ๊บ พลิก พลิกปึ๊บ
ได้เป็นสองอันแล้วพี่น้อง เฮาก็จะมายึดใส่ขาพี่น้อง ตัดขาความสูง 60 เซน จำนวนสี่ท่อน แล้วก็ 30 เซนอีกหกตัว มา บ่ต้องเอาหลายห่าง ลุยเลย
พลิกปึ๊บ ปึ๊บ ตัวนี้
ลักษณะจั่งซี้ปึ๊บ วางไว้ปึ๊บ ตัวนี้ก็มาตอกตีคือกันปึ๊บ
นี่ใส่ เคาะ
หลังจากเฮาตัดขาได้พี่น้อง ตัดขาได้สี่ท่อน เฮาก็จะมาประกอบพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆไปเลย ฟึบ อ่ะ วางปึ๊บ วาง ปัง ปัง อึ๊บ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ถึงขั้นตอนกระเบื้องพี่น้อง คือเก่า สอดเข้าไปเลยปึ๊บ ชึบเข้าไปปึ๊บ วางปึ๊บ ข้างบนปึ๊บ วางลงไปปึ๊บ ปึ๊บ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง งาน DIY ไม้พาเลซพี่น้อง เฮ็ดเป็นชั้นวางของ ที่วางของปูกระเบื้อง อีกวิธีการพี่น้อง แต่ก็บ่แม่นวิธีการที่ดีที่สุด แต่ก็สามารถใช้งานได้จริงพี่น้อง หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันอีกวิธีการพี่น้อง จัดไป แจ๋ว ก็จะประมาณนี้พี่น้อง แจ๋วแจ๋ว